ยังไงจะจังหวะนี้โอ้โหเกินไปเกินไปเกินไปคุณพี่จะเกินไปหรือเปล่าจะเนี่ยเกินไปแล้วจ้ากราบสวัสดีจ้ะพี่น้องทุกท่านวันนี้พบกันเช่นเคยกับช่องชวนมาดูจ้าแล้ววันนี้เราจะมารีวิวเกมค่ำคืนค็อกเทลจ้าอ่ะจะแตกไหมแตกยังไงฝากเพื่อนๆติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ แล้ววันนี้นะจ๊ะเราเติมเครดิตกันมา299จ้า เติมเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อยจ้ะ เริ่มกันที่ bet 10 บาทก่อนเลยนะจ๊ะ ดอกแรกก็กระจุยกระจายไปแล้วจ้ะ ดอกแรกก็ให้เลย ดอกแรกก็ให้โหดเหมือนโกรธใครมาเลยจ้า เท่าไหร่จะ3,864จ้า โหดเกิน ดอกแรกก็เข้าเลยเหรอเกินไปหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยเกินไปหรือเปล่าจ๊ะ เปลี่ยนเป็น bet 20ดีกว่าจ้า10หมุนเทอร์โบอีกเช่นเคยจ้ะ จัดไปจ้ะ วายกระจายวายกระจายยังไงจ้าดอกนี้ 12,480 จ้า ไปยาวๆไหลไปยาวๆ ดอกแรกก็เข้ากระจุยกระจายเลยนะจ๊ะเนี่ย เกินปุยมุยเนี่ยเกินปุยมุย เท่าไหร่จะ 9,016 จ้า ไป เบรกต่ำๆนี่เข้าดีจริงๆเด้อ เข้าหน่อยจ้ะเข้าหน่อย นั่นแหละนั่นแหละจ้านั่นแหละจ้า ยังไงจ้ายังไง เข้ากระจุยกระจาย 1,492 จ้า ไหลไปกันต่อจ้า ต่ออีก10หมุนเทอร์โบจ้า เฮ้ยเบรก20วันนี้เข้าดีเวอร์416จ้า เข้าดีจริงๆเข้าดีเวอร์เวอร์ ยังไงยังไง ย้ำไปย้ำไปย้ำไปยังไงเปลี่ยน bet ดีกว่านิ่งแล้ว bet 20นิ่งแล้วต่อที่50กันดีกว่า10หมุนเทอร์โบไปเลยจ้า ขยับ bet หน่อยมันนิ่งก็ขยับ bet หน่อยจ้า ไป ไป ยังไงยังไง ยังไงเข้าหนักช่วงแรกแล้วเนี่ย หลังๆจะแตกหรือเปล่าหรือจะยังไงเอ้ยนิ่งเลยเว้ย ต่ออีก10หรือมันจะใกล้ละความพยายามอะความพยายามอะ ความพยายามอะจ้า มีความพยายามต่อขั้นสุดจ้ายังไงยังไง ต้องได้มั่งแน่ ยังไงจัดต่ออีก10หมุนไป ไป เข้าให้หน่อยสิจ๊ะ เข้าเหมือนช่วงแรกหน่อยสิจ๊ะเท่าไหร่จ๊ะ1,300จ้า ไป ไป นิ่งเลยจ้านิ่งเลย นิ่งเลยเปลี่ยนเป็นเบส80ดีกว่าเบส50ไปนิ่งแล้ว ออกแนวนิ่งแล้วยังไง80ก็ <laughs> นิ่งเหมือนกัน หรือว่ามันแตกช่วงแรกไปเยอะแล้ววะเพื่อนๆยังไง ต่ออีก10ลองย้ำไปก่อน ลองย้ำไปก่อนไม่ได้เดี๋ยวจะพอแล้ว แต่ก็บวกมาเยอะแล้วเด้อ ไปเบส90ไป80ไม่กระเตื้องเลยไม่ได้เลย ยังไง ยังไง ยังไงวะเฮ้ย ต่ออีก10ไป อดทนอดทนนั่นแหละยังไงมันก็ต้องแตกบ้างแน่ เท่าไหร่จะ6,876จ้า ไป ไปจ้าเหลืออีก4ยังไง เท่าไหร่จะ8,712จ้า
และเงินรางวัลรวมที่เราเล่นได้วันนี้ทั้งหมด 44,457 จ้า ฝากเพื่อนๆติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องชวนมาดูด้วยนะจ๊ะ แล้ววันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย